ประมาณปีที่แล้วหลายคนอาจจะคุ้นแล้วว่ามีตัว RADIESSE มาเนาะอันนี้เป็นเรียกว่าเป็นรุ่นคลาสสิกนะครับก็ใช้สำหรับในการ Collagen Stimulator กระตุ้นคอลลาเจนกับอิลาสตินในชั้นผิวเรานะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัว plus ขึ้นมา plus เนาะก็คือหมายความว่าจะเพิ่มเรื่องของความ firm ของตัวยา คือตัวแรกเนี่ยก็คิดเหมือนเป็นการฉาบปูนและการเติมผิวทั่วไป แต่ตัวนี้เหมือนเป็นการวางเสาเข็มเนาะก็จะใช้ในเรื่องของการเติมพวกเอ่อกรอบหน้าต่างๆนะครับ โดยเฉพาะเนี่ยแนวเนี่ยกระดูก jawline ทำไมคนหน้าสวยอยู่แล้วแต่แบบถ่ายมุมกล้องต่างๆแล้วไม่ทำไมมุมมันไม่สวยเลย เพราะว่ามันไม่มีจุดที่แสงตกกระทบแล้วมันมีความมุมของของหน้าอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใช้เสริมได้แล้วก็บางคนที่หน้าเริ่มตกจากการที่กระดูกเรายุบตัวกระดูกบริเวณเนี้ยนะครับโหนกตรงแก้มอย่างเงี้ยไม่ใช่โหนกแก้มนะเป็นกระดูกตรงช่วงแก้มช่วงเนี้ยก็สามารถใช้เติมได้นะครับเรียกว่าใช้ทดแทนชั้นกระดูกแล้วก็ใช้ยาน้อยกว่าฟิลเลอร์แบบเดิมนะครับแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องทำให้แบบหน้าดูดูดูบวมไป เพราะตัวนี้เจลเนี่ยค่อนข้างไม่ได้มีการ swelling ครับก็ RADIESSE Plus ก็เข้าที่ THE KLINIQUE ทุกสาขาแล้วนะครับ ก็คนไข้ก็ติดตามกันต่อได้นะครับ